นี่นะคะคือยาวมาก
เนี่ยเท่ากับหนึ่งกว้างแขนของพี่หมิวพอดี
ๆคืออันเนี้ยพี่หมิวไปเจอที่เซเว่นใช่ไหมก็เลย
ตอนแรกอะคิดว่าทุกคนเคยเห็นเยลลี่มังกรไหมคิดว่าอันประมาณเท่านี้ก็หยิบมาเล่นๆสรุปมันยักษ์แบบหาที่สิ้นสุดไม่เจอมันยาวหนึ่งเมตรอะเขาจะเป็นสีแบบที่เรากินอันเล็กๆเลย
ใช่ แต่มันจะเป็นลักษณะเป็นแผ่น
ใช่
โอเคเดี๋ยวน้องมุกอยากกินแล้วแกะเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องมิวมุก
ค่ะ ไม่รู้
Channel วันนี้นะคะพวกเราจะมารีวิวขนมอันใหม่นะคะ
ใช่
ที่เราได้มาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะทุกคนนี่ อันนี้ก็คือ Sour Chupa Chups นะคะ Belt One Meter นะคะ นี่เลย
อุ้ยทำไมมันยาวจังอะพี่หมิว
อันนี้คือมันเป็นเยลลี่ถ้าคนไหนเคยกินอ่ะมันจะเป็นแบบว่าเป็นแผ่นสีรุ้งเล็กๆที่มันเปรี้ยวๆแต่อันนี้เขาทำมาเป็นหนึ่งเมตร
คือยาวมากนะคะนี่
จะสูงเท่าน้องมุกแล้วค่ะ
ใช่
ไหนพี่หมิวกับน้องมุกลองจับคนละมุมดิลูกแล้วก็กางออกเงี้ยเพราะว่าแนวแนวตั้งมันจะไม่เห็นเออต้องอย่างนั้นแหละนี่นะคะคือยาวมาก
ยาวมาก เนี่ยเท่ากับหนึ่งกว้างแขนของพี่หมิวพอดี
ๆคืออันเนี้ยพี่หมิวไปเจอที่เซเว่นใช่ไหมก็เลย
ตอนแรกอะคิดว่าทุกคนเคยเห็นเยลลี่มังกรไหมคิดว่าอันประมาณเท่านี้ก็หยิบมาเล่นๆสรุปมันยักษ์แบบหาที่สิ้นสุดไม่เจอมันยาวหนึ่งเมตรอะ
ใช่ซึ่งปกติพี่หมิวจะกินแบบเป็นซองใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ตอนเล็กๆอ่ะ
แล้วก็วันนี้มาเจอแบบใหม่นะคะก็เลยซื้อมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน
อันนี้ไม่เกินห้าสิบบาทยี่สิบห้าบาทใช่ไหม
ยี่สิบห้าบาทหนึ่งชิ้นนะคะที่เซเว่น
ยี่สิบห้าบาท
นี่เขาไม่จ้อจี้นะจ๊ะเขายาวจริงนี่
แกะได้ไหม
ถึงนี่เลย
แล้วมันจะมีสีสลับกันใช่ไหม
เขาจะเป็นสีแบบที่เรากินอันเล็กๆเลย
แต่มันจะเป็นลักษณะเป็นแผ่น
แกะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวน้องมุกอยากกินแล้วแกะเลยค่ะ
แล้วเราจะกินกันหมดเลยเหรอหนึ่งเมตรวันเนี้ย
เออแกะอันเดียวก่อนก็ดี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปแช่ฟรีซ
ไหนแม่ขอดูหน่อยน้องมุกแกะแล้ว
อุ้ยเหมือน นี่ไงมันเหมือนจานที่เรากินเลยเนี่ย
นี่นะคะ
ต้องแกะให้มันเป็นแบบ
จริงๆตอนแรกแม่จะให้แกะอันนึงแล้วก็กินกันคนละมุม
รสชาติเหมือนกันเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็แบ่งกับคุณพ่อคุณแม่กินได้
อร่อย
มันจะมีรสชาติอะไรบ้างสี
เปรี้ยวมันก็เปรี้ยวเหมือนกันหมดเลย
ไหนน้องมุกดูซิให้เพื่อนๆดูจะเป็นสีอะไรมั้ง
สี แดง สีเอ้ยส้มเหลือง
สีแดงส้ม
แล้วก็สีฟ้าแล้วก็สีเขียว
แล้วก็ อ๋อ
มัน
รสชาติก็จะเปรี้ยวๆเหมือนอันเล็กๆเลยเนาะ
ใช่เหมือนอันเล็กๆแต่ว่าอันนี้มันจะยืนจุใจมากเพราะมันอันใหญ่
ใช่นะคะนี่นะคะสองสาว
หรือว่ามันอันเท่านี้อยู่แล้ว มันหนากว่านี้เนาะ
แต่เขาแบบว่าทำเป็นแผ่นไง
ใช่แต่ว่าจริงๆมันจะหนากว่านี้
แต่ปกติเวลาเราซื้อซองเล็กมันจะเป็น อันสั้นๆแค่ไหน
มันจะหนา มันจะเป็นแบบนี้แหละแต่ว่ามันจะหนากว่านี้นิดนึงอันนี้มันมันเป็นแบบ
อันนี้เขาเลยทำมาเป็นแบบเส้นยาว
เหมือนเขารีดให้มันเล็กลงนิดนึงอ่ะ
ถ้าแบบว่า
โอ้มันยาวมากอ่ะ
เอาไปกินตอนอยู่โรงเรียนอะ
ใช่
ไหนลองแบบวัดกับตัวเดี๋ยวถือข้างๆเดี๋ยวแม่จะถ่ายไกลๆให้เพื่อนดู มันยาวประมาณไหน นี่นะคะคือแบบยาวมากหนึ่งเมตรอะ
เอาเอวเหว
แล้วจะกินหมดเหรอเนี่ยสองคนพี่น้อง
หมด ถ้าแช่ฟรีซได้นะอันนี้แบบให้มันเป็นกรอบๆเหมือน เอ เอสนะคะ
ใช่เคยเห็นว่า
เพราะมันบางมัน
จริงเหรอ
ให้เขาเอาเยลลี่ไปแช่ฟรีซกันแล้วก็จะกรอบๆเคยทำแต่ว่ามันเหนียวอันนั้นมันหนา
บาง แล้วมุกเคยทำใช่ไหมเคยไป อันนั้นอันนั้นมันหนาแต่อันนี้มันบางน่าจะทำได้
ไหนรอบเอวเลยนี่นะคะ
วันรอบเอวหน่อยค่ะ
แอลเอส ค่ะ
เร็วหนึ่งเมตร
เยลลี่พันเอวได้
เคยให้อ่ะ
เป็นสายสะพายด้วยตอนแรกน้องมุกเขาแบบพันคอมาเลย ไหนถอยหลังไปหน่อยสิมองไม่เห็น นี่นี่สองพี่น้องก็ได้ขนมมาแบบถูกใจมากๆเลยนะคะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะพี่หมิว
สี่ทุ่มเรากินเยลลี่ตอนสี่ทุ่มนะคะ
หลังจากที่ไปทานข้าวกันมาแล้วเนาะก็มาเจอขนมแบบว่าน่าทานแล้วก็เป็นรสชาติที่อร่อยนะคะ แต่ก็ทานแล้วก็ต้องแปรงฟันด้วยนะ
แปรงฟัน ไม่แปรง
เพราะว่าไม่งั้นฟันจะผุนะคะ คนสวยอ๋อ โอเค นั้นก็คลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ก็มาแนะนำของกินนั่นแหละ อร่อยอร่อยนะคะ
ใช่
ฝากกดอะไรด้วยลูก
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะบ๊ายบาย